วันนี้มา unbox นะครับ เป็นไม้ที่สั่งไปนะ จริงๆ ก่อนหน้านี้ผมสั่งไม้ไปตัวหนึ่งนะ ตัวนี้นะ ALP V5 Snake นะ ก็คือสั่งมาคู่กัน เดี๋ยวไปเอาไปขึ้น N นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งตัวที่เป็นไม้ประจำที่ผมใช้นะครับ เป็น Cyberpunk นี่ เวลาสั่งออนไลน์มามันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ผมกดสั่งมาเป็นแบบโฟมเฉยๆนะครับ ก็คือเอาแต่ตัวไม้นะครับ นี่ก็จะมาเป็นแบบนี้ พร้อมขึ้นเอ็นอย่างนี้เลย ที่สั่งไปจะเป็นสีดำตัวนี้นะครับ ก็คือ จะสั่งมาคู่กันเนี่ยอันนี้คือ ตัวที่ผมตีอยู่นะครับ เอ็นเดิมเนี่ยผมขึ้นอยู่27ว่าตอนนี้น่าจะ ขึ้นให้สูงขึ้นนะครับ ตัวนี้มันขึ้นได้28ก็น่าจะขึ้น28ไปเลย เอ็นเดิมน่าจะประมาณ23 24นะครับ ที่แถมมาเนาะอันนี้ก็เหมือนกัน คู่นี้ เอ็นเดิมก็จะประมาณ23 24เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ที่ปกติที่ตีอยู่ก็ประมาณ27เนาะแต่ว่าตอนนี้จะพิเศษหน่อย ผมว่าจะเอาไปขึ้นสัก30นะครับ พอไม้ใหม่2ตัวเนี้ยเอาไปขึ้นแล้วมันสูงขึ้นเนี่ย เดี๋ยวก็จะตัดไม้เดิมเนี่ยให้มันสูงขึ้นตามนะครับ มันก็จะได้เป็นคู่อย่างนี้ นะ แผนจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่ตีอยู่นะครับ ก็จะเป็นไม้สเปคตบทั้งคู่เลย แต่ว่าทั้งคู่จะเป็น 5U เนาะ ตัวนี้จะก้านจะแข็งหน่อยนะ จะแข็งกว่า ตัวนี้ก้านจะออก ไวๆหน่อยนะ ก้านนี้จะออกไว อันนี้ก้านจะแข็งกว่านะครับ ทั้งคู่อ่ะไวเหมือนกันนะครับ เป็นไม้ตบที่ไวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ราคาหลักร้อยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ไม้แบตราคาหลักร้อยนะครับ ก็สามารถจัดตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ข้างล่างนะเผื่อใครสนใจแล้วก็จะสั่งตามนะครับ นี่ก็จะเป็น ไม้ที่ผมใช้ตีอยู่นะครับ ใช้ตีดีมากนะครับ ก็สามารถไปจัดตามกันได้นะครับ เมื่อกี้เราก็ unbox กันไปแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก็จะมาขึ้นไม้แบตนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเลือกเอ็นอยู่นะว่าจะเอาเอ็นอะไรดีนะ แต่ว่าไม้นี้ผมว่าจะซ่อนความพิเศษมันโดยความ เอาสีเอ็นธรรมดาธรรมดานะ เอาสีขาวดีกว่า คิดว่าจะขึ้น 63
สามนี่เหลือสองสีครับพี่ ขาวกับแดง
โอเคเหลือ2สีเนาะ น่าจะขึ้น63สีขาวคู่เลย แต่จะซ่อนความโหดมันโดยที่ ขึ้นปอนสูงนะ ประมาณนี้63 2ตัว นี่ เป็นเซตนี้ โอเคพี่2อันนี้เลย อันนี้ขึ้น30ไม่เว้นโปร
นะครับผม
ตัวนี้ขึ้น28ไม่เว้นโปร เพราะว่าก็หา unbox มาจากกี้เลย
สวยพี่ เรียพี่
<laughs> ไม้จีนไม้จีน
สวยดีอะ
ผม ทำคลิปขึ้นที่พี่คนดูเยอะขนาดคนซื้อตัวเยอะขนาดนี้
โอ้ยผมก็เห็นที่ใน TikTok
ฮะกะ
เอ้ยเนี่ยพี่รีวิวไหมเนี่ยมันจะมีไหมอย่างว่าที่มันเป็นเสียงแดงตอนเนี่ยพี่มีรุ่นนี้ขายเหรอ
ไหนไหน
สีม่วงม่วง 10U
อ๋อ10U อะมีกะ
เออ
มีครับมีเยอะเลย
เลยเนาะ
ถูกตัว อันนี้ถูกอันนี้เบาจริงนี่ตัวนี้เบาจริง
เอาไว้แบบไว้โชว์
เนี่ย 600
อ๋อ 600 บาท
แม่น เสียง
เรียบร้อยจ้า
ครับ
ครับผม
พี่มีลูกปิงปองเปล่าๆอยากลองแบบเดาะเล่นดู
มีครับมี พี่ลองดู
นะครับ30นี่ค่ะเด้ง
มันแหลมๆเนาะถ้าเสียง
แม่นครับ
ลูกหัวแกนแพ้
เด้งดีครับ
โอ้ดีมากเลยพี่
ชอบเลย
ผมซื้อให้น้องผมสักอันไป
<laughs> โอ้ขึ้นสบายเลยเฮ้ย
ใช่ครับ
โอ้ขอบคุณครับผม
ครับผม แขนอักเสบ มืออักเสบ่
ใช 28 ปอนด์
เล็กเลย
เจ็บมือเลยแหละ อันนี้30 ปอนด์
ดีแล้ว
แข็งมาก30 ปอนด์ กับ28 ปอนด์ ลงก่อนเลยครับเดี๋ยวผมพันคลิปก่อน
รอเลยครับ
เสียดายนะวันนี้ คลิปสีขาวมันหมดนะครับก็เลย ต้องเอาสีนี้มาก่อน เดี๋ยวค่อยหาเอาสีขาวมาเปลี่ยนนะไม่เป็นไร ตีไปก่อน ของผมจะใส่เป็นแบบดิบๆอย่างนี้นะเพราะว่า ผมไม่ได้ซื้อ cushion ไว้นะ ก็จะ ใช้กิฟเล็กๆหน่อย อาจจะแข็งนิดนึง นะบางคนชอบนุ่มๆก็ซื้อ cushion มาได้ แล้วก็ผมก็ไม่ได้พันตัวเทปดำด้วยนะครับ ก็ จะเป็นแบบพันเปล่าๆแบบนี้นะ เทปดำพันไว้ก็ดีครับ ตอนที่ด้ามมันเปียกอะครับมันจะได้ไม่ลงที่ไม้นะไม้เราจะได้ไม่ ผุนะ มัน ก็ช่วยได้เยอะเลยสำหรับการ พันนะ เอาเทปดำมาพันก็จะช่วยได้เยอะเลย เรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็น ไม้ใหม่นะครับขึ้นเอ็นใหม่เลยตัวนี้เป็น28ปอนด์เนาะตัวนี้30ปอนด์เดี๋ยวเราลองมาตีดูว่าในสนามนะครับ เสียงที่ได้เป็นยังไงแล้วก็ลูกที่ออกเป็นยังไงนะครับเป็นเซตใหม่อันนี้เป็นเซตเดิมเซตเดิมจะเป็น27ปอนด์ทั้งคู่นะครับตอนนี้เซตใหม่จะเป็น30กับ28นะถ้าอันนี้ตี work ตีสนุก ก็จะตัดอันนี้ เปลี่ยนเป็น30กับ28เหมือนกันนะครับก็จะเป็นคู่ 30แล้วก็คู่28นะเอาไว้ตีไว้สำรองนะครับนี่ตอนตีมันออกดีแค่ไหนแล้วก็น้ำหนักหรือทิศทางเป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับ โทษครับ